นี่คือเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน
อร่อยไหม
และนี่คือจุดเริ่มต้นของความรัก ระหว่างพี่กับน้องที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อยู่ไหน นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบ
ตอนเด็กเธอไม่เคยมีใครยื่นมือให้ แต่เธอกลับยื่นมือคู่นั้นให้ใครบางคน ทั้งที่เธอไม่มีอะไรเลย
อร่อย พี่อิงหนูอยากไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ได้สิ แต่พี่เก็บตังค์ส่งนะ
รองเท้าครับรองเท้ามือสองทางนี้เร็วรองเท้ามือสองมาเร็วมาเร็ว รองเท้าครับรองเท้ามือสอง คู่นี้นะครับน่ารักเหมาะกับน้องมากเลย
ชอบไหม
เธอรักและดูแลน้องคนนี้อย่างดีที่สุด แม้จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน
พี่อิง หนูรักพี่อิงนะ หนูขออยู่กับพี่อิงตลอดไปนะ
ได้ดิ พี่ก็รักพีทเหมือนกันนะ
เธอทำทุกอย่างเพื่อให้น้องได้เรียน ได้โต เหมือนอย่างเด็กคนอื่นเขา เงินทุกบาททุกสตางค์เธอเก็บไว้เพื่ออนาคตของน้อง
อ่ะ อันนี้ค่าขนมนะ เอาไปกินขนมนะ แล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยนะ บ๊ายบาย
พี่อิง หนูรักพี่อิงนะ หนูขออยู่กับพี่อิงตลอดไปนะ
ได้ดิ พี่ก็รักพีทนะ
ไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไง พี่จะส่งเรียนให้จบนะตื่นขึ้นมาสิ
พี่อิงหนูอยากไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
ตื่นขึ้นมา
ได้สิ แต่พี่เก็บตังค์ส่งนะ
เธอเก็บทุกอย่างไว้ให้น้อง แต่กลับเก็บหัวใจของน้องคนนี้ไว้ไม่ทัน
พี่ไหนบอกว่าจะอยู่กับพี่ตลอดไปไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะพีท พี่ขอโทษนะ ที่พี่ดูแลพีทได้แค่นี้
ไม่ว่าน้องจะเป็นน้องของใคร แต่น้องคือเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของพี่คนนี้มีความหมายเสมอ แล้วคุณล่ะ อะไรคือเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย ไทยประกันชีวิต